บัดนี้วัสันสินสังฟ้าย่างเขาสู่ละดูหนาวหมอกสีขาวัวานัวทั่วทั้งป่าตะพีพบอันภาคภูมิไัยเพื่อน เวีนและคืนยินเสียงว่ายู่นู่สันิวกายกระจนสันหมุนเวียนไปตามการว่าสันเลยลวงใหญ่หมันพายเพียยลัดูเห็นมูจีบกระจับจูห้องหาคู่เพื่อเสยสุ้ม ดุมดอกดวงเกศสอนคงเต้าคนห้องเสียงเจมเดือนสิบเอ็ดสิบสองมาถึงแล้วหัวลุมเสยออกมาใหม่เขาให้เก็บเกี่ยวแล้วเขาดอกกุมนั่นแก่น้ำ สุมเข้างั้นมูดำหลากรับัวมันไก่สิทอกมาจอกเอิ้นสังสู้กับปูมนกุนเตหุมสุมอยู่เลียฟังน้ำกะะเตรียมสิสว่งเหือยาวพากันไหลเหือไฟสู่กะเสวังกูหว ปวงมูโจละเจจูเจนเวนออกหาไข่าค,าควายบักเถือกไ่ปบแลนห่าวหัวลุมเจ้าเปียนละดูปวงมู้าคูเจ้าคบไตรามาดออกพันสาโยม,มือ

ซากุนาผากันหาวสุมน้ำทามเลียบุงหากินกุ้งและเหนียวตามเทแต่สิพันอาวาสาันวสันตาฝนละสินกะทินการกะขามรลวงปวงมูเฮาพี่และน้องมาโฮมเตานั่นแต่งบุญเฮามาผากันสร้าง กะทินเห่พ่อได้่เยยโมเออโฮโอ้โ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 ตามหีดของของพ่อเมี มีมาตั้งแต่เข้าหมู่หันเท่าเป็นเก้าซอนเข้ามาพากันสร้างกาทินทำท่านทอดยมแม่เอ้ยเสียสิ้นแล้วเหียยพ้อยจังคอยลุงทุงกูอองนันเอาขคว ขึ้นใส่ลานนั้นล oh ่ะนาสัทธอยู่ ก้าวบนบันาดีตผ่านแต่นั้นเหื่งเบาถึงบุญกฐินทานขั้งสมัยพุทธ,ธากาลให้ท่านฟังเอาไว้พระองค์ทุงอนุญาตให้มีเวลาจ่อจอบ่มีหลายคือบุญอื่น เนียยไดเพียงปีละหนึ่งครั้งพราโคตัตงระเบียบการ mm hmm. คือดังโยมทูกทูกทานได้พอผ่านประจำมาออกพันษากทำบุญแต่งกะดถิ่นถวายไวย้ คำหนึ่งเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสองเป็นเวลากำหนดไทยสะทาทานกะทินทอดยุ่มแม่เอ๋ยหอดกำหนดทอนี้แล้วเลยนั่นเป็นอื่นไปกะทินพื้นเก่าไว้มีจักอย่างปางปฐมแม่เอ๋ย จึงนิยุมพากันเหตุตมาหอดเดียวนี่เหมีพลาหลายหน่อยจะกลับกันคำพี่เก่าไปผูกก่อลื่มเขา้าผ้าสางนันแต่งแปงกะทิน้นี้ มีสามอย่างพ่นเก่าแจงจำไว้แนสาธาหนึ่งแมนจุนลากะทินสองมัชสิมากะทินอันที่สามแมนมาหากะทินเพ่นเก่ามาเป็นบาหานอันว่าจุนลากกะทินอันแม่นไ้จุนสร้างก้อนหมู กุสินนาลลยบอนเหตส่างปางเข้าเพิ่นเก้าจางมาสิมากะถิ่นนั่งวิสาขาเป็นคนสร้างผัวที่เริ่มก่อนมูสร้างอยู่เมืองสวัสดีเข้าสมัยครั้งนั้นปางเข้าเพิ่นเก้ามาอีกอันหนึ่ง ส่วนมหากาทินนั้นแมนานาธาบินดีกามหาเศรษฐีเป็นคนสร้างปางปฐุมทะแหลงก่าเมืองสาวตถีบนแต่กุกบนแต่เขาเฮาได้เอิญเมโต ก <laughs> ันนั้นลนาสัทธา นี่สูงวานันสิขออ่านขันไขายยุมมือเอ้ยสาธยายเป็นคำก่อนว่ายฟัง บ่เดาโดนองพระทดสะพุนสีมีนิทานสิไข่อันโย ตั้งแต่คั้งตินนาบานเกิดเป็นคนทุกข์หายบอมีภาสิหกายในครั้งนั้นได้ไปเป็นคนอับใส่ของทานเศรษฐีหลวง เป็นคนณักษาสวนนัน่นเบึ่งเย่งหักษาญาพ่อเมื่อเดือนสิบเอ็ดสิบสองมาออกพันศาลาสินกาลาทานเขตทิน ทานมหาเศรษฐีได้สร้างกองบุญกระถินจึงเป่าเตือนพวกพี่น้องมาโ่มเต่าสิแต่งทานในกาลครังนั้นเท่าทานตินนาบานแมื่อ คิดจากโมู่ธนาทานวมบุญเศรษฐีเจ้าเลยบ่มีแนวเว้าเงินบ่มีพ่อเสี่ยวสะลึงเดียวบ่ค่างไทยคิดต่อหยังก็บ่ได สิมาท่านวมเจ้าเขานี่หากบ่มีเกิดมาในสตา์นี้โอ้อนาเสนเขียนหลายเดี จากว่าเว้หรือกรรมก็ควม m บอไม่มาได้ข้ายงจากในาจางเป็นลังวันแต่ลาเขาก็คือเขาได้ปอนมา โอ้ยเธอละถวยเธอละสามพอได้กินแต่ละมือปะทั้งทองนันม้ามตุนตั้งแต่สร์ก้อนพุนบอกเคยก่อกองกุศสบ่ดีนอ เกิดขึ้นมาเป็นคนจึงได้จนอนาถาบอกคือพวกสาวบาา้านผลสินทานที่เคยสะสมไว้ มีบอแต่สัตว์นโอ้โโยอเกิดมาในสตร์นี้จิงได้ถูกอาทอ นอนน้ำดินกินก้าเขินขาดคอนสะอ่อนอโหอมอ่างมา bán kít áo u, sang coi <laughs> con của xuân lại đi, vang อยากหนีจากความจนสาสิมาบาดภัยนางม,มีพื้นเดียวก็คือผาที่พันกายได้หุมห่มหฮอแกออกท่านสาบอพ่อได้มีที่พึ่งบางบาดย้มมางนันทาดขนัน dàn lại đi dàn <laughs> <laughs> mù khốn Tua ban pa chan đa thăng hoa Khuẩn ว่าบ่สมบ่ควรสิกล่าวนินทาทูหวงตอนนี้คิดต่อดวงมณีแก้วหวังดมดมหอมกิน สุงสารศาสภูิมลิ้นไฟทาวินดวงดอกอมวังเสยสุมกอมกิ่งบอหไม้ยมางอยากอยู่ดอมของสิท่านก็หากมีเพียกพร้อมจึงยอมยืนเสียสลาท่านด้วยใจ ภาษาทาผ้าคิงจริงยอมมวนเห็นสมควรบ่ได้ห่วงแหน่ซ้ำยอเทียนนําเศรษฐีเพิรเศรษฐีก็เลยว่าตินนเ ส่วนเงินคำแลแก้วพอแล้วบ่หาบทานยังอยู่อันหนึ่งนั้นที่ขาดอยู่คือไม่หยิบตินนบานก็เลยหยิบเอาเงินไปซื้อมาทานลูกหอ ก็จึงรวมกันเข่าคบอัฐาทั้งแปดย่างยุ่มแม่เอ๋ยเท่าใดท่านทอดสางดินฟ้าเกิดวันไว้ ดังกองทั um, uy, aran, a, ero, am, em, o, ่วเขตข่ายกำฝายสวรร์พุ่มต่างซืนสมสาธุการได้ยืนยอปนุมนิวหมดวงดอนทิ้วแถวธรรมพนาภัยพื้นตำ ý thức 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 ý ทูกยาคายอย่าแหนงนายสินทานเด้อแม่เด้อ กันด้านอุปสรรต้องพาฝันทลายมาหางให้อุทนทำบุญสร้างทางทางไว้ทาเล่นทาทั้งเป็นลดกบ่เยียบไม่ไปได้บห่วตโต เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนต้องได้พบพ่อบาบุญคููเคียงกายอิแมอ,อ ป่าไม้อุป่าไม่ฟังเอาเปียบดังเงาเทียบเทียมเนื้อเมันน้ำเฟือน้ำปันพันธนังเกี่ยวาก โอ้ยบุญบาปหน่อยหรือหลายไัก็คงสิพบพอคือดามเจ้าดังการบาทนี้หันมาฟังบอนบันที่สิเกิดพลาการแม่เออ อานิสงกทินทานหาปาการหากมีวาหายผู้ใดสทธกาทำกทินสิสินบาปตาบเท่าสัวสีวิตนี้หมมีเศร้านั่นเก้ามอง ข้อที่หนึ่งกิตติสาทโทกิตติสกิติกงหรือสาสสงไก่แม่เอ้ยไยได้ยินกษัตริย์ทูสืนสมพิลมเลือนหือ ล้วนยินสะออนซอยซื้นขอที่สองปิโยมานาปูปวงประสาภาคพื้นเห็นแล้วกะหักคอมเทพเทวาพัมพอมเป็นสาธุโมทนามีเมตตากนิง นำแม่นลากำกระปุกปองขอที่สามวิสาละโทแม่นจิตุกไปหุนห่องทางใดบ่ไว้วัน ท่านเก่าหมกวัยยันสันสายขอที่ศีอาสมุลละหูน้ำศรีโยกใหญ่ไว้สีปวดปองบ่มีหลงกองบุญสิเกิดคุณนนุนอยู่ บุญจิสูทสติตั้งบ่หลงตายตั้งเทียงขอที่หาสูขติงยันตีตายแล้วไปสู่เบื้อเมืองฝ่าบ่มุนโมนี่ละโยมพวกพี่น้องพ่อและแม่ผู้ทำทาน จงเบิกบานหันสาซื่นนุลากะใจตาฟังคำก่อนที่เยี่ยมเบาสำเนาก่อนเอื่อนอน ป่าลบถึงกะถินทานเบาให้ฟังครบถวนพ่อได้หูหอม้าบูวบัดนี้ยุติกาหอดบนมวน ม่วนบ่ม่วนก็จําเปญดอกแม่เอ้ยเห็นพอดีสมควรชวนสิลงเอวัง ไห้ขันเจ้าท่านไปแล้วยามเจ้ากลับเมื่อบานด้วยผลสินด้วยผลทานในเจ้าห่าวให้เจ้าสื่น xa dạy dạy Hãy châu màn dạy châu dạy hải lô kha pa dạy thai dạy xa dạy thuộc dạy là na sa 牛。嗯